คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูงานซ่อมแอร์กันนะครับการเสียวันนี้นะครับผมคือรีโมทกดอะไรไม่ได้เลยนะครับผมแต่แอร์ทำงานได้นะครับผมได้แต่ไม่เย็นนะครับเพื่อนๆทำงานแต่พัดลมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเคสลักษณะนี้นะครับผมจะทำการแก้ไขยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามชมคลิปกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูภายใน
ผม ทำงาน
control นะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะก่อนอื่นนะครับผมเราจะไปตามหา main ไฟก่อนนะ main ไฟก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละครับนี่ครับผมน่าจะอยู่แถวนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็น
นะฮะ ผม
main เก่าของแอร์ตัวเก่านะครับผมเพราะว่าแอร์ตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นแอร์ติดตั้งใหม่นะครับผมพอเราเปิดตู้ออกมานะครับผมเบรกเกอร์ off อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะ
ผม
on เบรกเกอร์นะครับผมแล้วก็ทำการ test อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าทำไมรีโมทกดไม่ได้แต่แอร์ทำงานได้นะครับผมแล้วก็ไม่เย็นนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับผมนี่นะครับผมหลังจากที่เรา
ผม นี่นะครับ
on เบรกเกอร์มานะครับผมมากดที่รีโมทเปิดไม่ได้เลยนะครับครับผมอาการเสียนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะต้องเช็คอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแรกนะครับผมเราก็จะมาเช็คไฟเข้ารีโมทก่อนนะครับผมว่ามีไฟมาหรือเปล่านะฮะมาทำการแกะฝาหน้าของรีโมทออกมาลักษณะนี้นะฮะจะมาทำการวัดขั้วของ
นี่นะผม นะฮะ อันดับผม เราก็จะ เราก็
พี หนึ่ง และ พี สอง นะครับต้องมีไฟ
ผม
สิบหก โวลต์มาเลี้ยงนะครับผมครับผมเราตั้งย่านเป็น
นี่นะผม
ดี ซี นะครับผมเราก็ทำการวัดสองขั้วนี้นะครับผมถ้ามีไฟ สิบหก โวลต์แสดงว่าปกตินะครับผมไม่ขึ้นเป็นโวลต์นะครับผมขึ้นเป็นมิลลิแอมนะลักษณะนี้นะครับผมไม่มีไฟมาเลี้ยงแน่นอนนะครับก็ยังไม่ฟันธงนะครับผมว่ารีโมทเสียหรือเปล่านะฮะเราจะทำการไล่สายไฟนะครับผมไปหาที่ตัวรับของสัญญาณรีโมทนะครับผมว่าอยู่จุดไหนนะเราก็จะทำการวัดจุดนั้นอีกทีหนึ่งนะนี่ครับผมมันมี
นี่นะ ถ้าเป็น เพื่อน
พี หนึ่ง พี สอง ตรงจุดนี้นะครับผมเราก็จะทำการวัดเหมือนเดิมนะครับจุดนี้นะครับผมยังไม่ขึ้นเป็นโวลต์นะครับผมยังเป็นมิลลิแอมอยู่นะครับผมผมต่อไปนะครับผมเราก็จะมาไล่ต่อนะครับผมจนไปถึงบอร์ด
ผม นี่ผม
control นะครับดูจากสภาพบอร์ด
ผม
control แล้วนะครับผมขี้เกลือขึ้นเต็มเลยนะครับขี้เกลือแบบนี้นะครับผมเกิดจากความชื้นนะทำไมถึงเกิดความชื้นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวมาเฉลยตอนท้ายก็ในส่วนของบอร์ดใหญ่นะครับผมก็ขึ้นขี้เกลือเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คในส่วนของบอร์ดใหญ่ดูนะครับผมว่ามีไฟไปเลี้ยงที่บอร์ดเล็กหรือเปล่านะครับผมคือ
ผม นะฮะ นะฮะ ผม
สิบหก โวลต์นะไฟที่ไปเลี้ยงบอร์ดเล็กนะครับผมคือจุดตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับผมว่ามีไฟ
นะฮะ ผม
สิบหก โวลต์หรือเปล่านะฮะอ่าอันนี้นะครับผมจากการตรวจเช็ควัดนะครับผมมีไฟ สิบหก โวลต์ไฟไปเลี้ยงบอร์ดรีโมทอยู่นะครับผมแต่ไฟไปไม่ถึงหน้าจอของรีโมทนะครับเพื่อนๆเป็นลักษณะนี้นะครับผมบอร์ดเล็กเสียแน่นอนนะครับเพื่อนในส่วนของบอร์ดใหญ่นะครับผมขี้เกลือก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับนะครับผมมันก็ทยอยขึ้นเหมือนกันนะครับผมตรงบริเวณ
มีนะฮะ ถ้า เพื่อน ผม
ไอ ซี อาร์เ
ขี้นะฮะ
เกลือขึ้นเต็มขาเลยนะครับผมนี้นะครับผมเราก็ทำการเสนอราคาเปลี่ยนของสองบอร์ดนี้เลยแล้วกันนะครับเคสนี้ขอไม่ซ่อมบอร์ดแล้วกันนะครับผมเพราะว่าในส่วนของขา
เคส ผม
ไอ ซี ขาไดโอดนะครับผมเป็นสนิมหมดแล้วนะหลังจากที่เราเสนอราคาเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการติดตั้งกันนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนทั้งสองบอร์ดเลยนะครับผมบอร์ดเล็กกับบอร์ดใหญ่นะเพื่อนๆดูสภาพบอร์ดเก่านะครับสมควรเปลี่ยนไหมส่วนของบอร์ดใหม่นะครับผมเราต้องทำการซื้อในส่วนของตัวนี้มาด้วยนะครับตัวนี้บอร์ดเก่าไม่มีนะครับผมตัวนี้ซื้อเพิ่มนะครับถ้าไม่ซื้อมาด้วยเครื่องเดินไม่ได้นะครับเนี่ยมาดูหน้าตาของมันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัว
นะฮะ ผม นะฮะ นะฮะ ผม ครับผม เพื่อน
R นะครับเสียบเข้าไปที่บอร์ดนะครับผมเสียบเข้าไปตำแหน่งนี้นะฮะบอร์ดคอยเย็นของไดกินนะครับผมเกือบทุกบอร์ดนะครับผมจะมีในส่วนของตัวนี้นะครับผมเพิ่มเติมนะฮะในกรณีเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับผมนี่ครับผมเข้าช่องนี้นะครับผมช่องสีน้ำเงินตรงนี้เลยนะตอนนี้นะครับผมเราก็ทำการติดตั้งเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาทำการเปิดเบรกเกอร์
ให้เรา ตอน
test เครื่องกันนะครับพอเปิดเบรกเกอร์เสร็จนะครับผมเราก็จะมารอสักพักหนึ่งนะครับผมรอเครื่องจับคู่เสร็จเรียบร้อยนะจากที่เครื่องจับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเครื่องก็สามารถกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะครับผมจอติดแล้วนะแค่นี้นะครับผมเกิดจากความชื้นของบอร์ดที่เป็นความชื้นแบบนี้นะครับผมเกิดจากถาดน้ำของแอร์นะครับผมมีการระเหยของไอน้ำทำให้บอร์ดเป็นขี้เกลือนะครับผมก็จะมาแก้ปัญหาให้ลูกค้าในส่วนนี้ด้วยนะครับผมโดยการเจาะรูใต้ถาดลักษณะนี้นะฮะแล้วก็เดินท่อออกทะลุหลังกำแพงไปเลยนะครับผมก็น่าจะหมดปัญหาเรื่องความชื้นในส่วนของการระเหยของไอน้ำนะฮะคลิปนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะเครื่องก็ทำงานปกติแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ
ผม นะฮะ แค่นี้ นะฮะ นะฮะ ผม นะฮะ อันนี้ สำหรับ ตอนนี้ เดี๋ยว